ได้สัมภาษณ์ตอนไหน รอพี่นี่รออะไร จะสัมภาษณ์แล้วบอก ผมไปถ่ายภาพช้า
มาดูอีกเวอร์ชันหนึ่งครับ เวอร์ชันที่4 1 2 3ไปครับ
ป้ายนี้ก็ได้พี่
จะ เรียกขาย
ได้หมดพี่ได้หมดเดี๋ยวรอ
อ๋อ
เดี๋ยวเรียกพี่ไอ้เนี่ย
นึกว่าเรียกฉัน ครับ การนำของอามา1-0ยังตามกันอยู่ ยังได้ลูกอยู่ ลูกไม่ออก อาวุโส อาวุโส ถ่ายไป สวยงามมากลูกหลุดไปถึงประตู โอ้โห ใครมีโทรศัพท์ถ่ายรูปให้ทีดูมันสวยงามแท้ๆบรรยากาศ ของอามา สนามนี้ สวยจริงๆโอ้ยผู้ใหญ่ ถ่ายมา ถอยไปดีมาก18ตามไปตามไปตามไปว่าจังไดโยนไหมโยนสั้นๆไม่มีใคร ครับ อาวุโสได้ลูกไปผู้ใหญ่สกัดไม่ดีลูกรุดมาเอกลินถ่ายไปผู้ใหญ่องค์ผู้ใหญ่องค์กับผู้ใหญ่เอกลินว่าจังใดได้ลูกอยู่แมนแล้วแมนเล่นสั้นๆจะโยนไหมโยนไหมโยนบอโยนรอไข่ผู้ใหญ่เอกลินเอาผู้ใหญ่เอกลินปาดไปปาดไปไปได้ไหมไปได้ไหมไปได้ไหมไปไปไป ไหมหน้ามนไปไหมจ๊ะไหมจ๊ะไหมจ๊ะ เอ้ยเฮ้ยทำมาดีๆลูกมุดไป ลูกออกก็ชอข้าง คืออะไรนะ ผักกินนะคืออะไรนะคืออะไรนะคือ อะไรโคสุกฉันกินนะ
มิลลี่บาร์
เบนลี่ ค่อยๆพี่น้องปาดมาให้พี่ผู้ใหญ่ประหลัด อเนก โยนมา บล็อกลูกไปเอกลินเอกลินทรงสวยครับผู้ใหญ่ผมตันสวยโอ้ยหลุดไป โอ้โหปลายเท้าอีน้ำท่วมไปไหนไม่รู้ บอลขอยิ้มบอลหน่อยดู ขอยิ้มบอลหน่อย อีลูกนั่นใครไปหยิบให้ที พูนเนาะ ประตู อาวุโส ยังได้ลูกอยู่ถอยมา จับลูกยึดไว้ ไปไม่ได้ถอยล่างมา ได้ลูกอยู่ไปได้ไหมต้องคืนล่างให้กับกองกลางเซนเตอร์ ว่าจังใด ได้ไหมแม่นแล้ว ยังลากลูกมา ให้กับ11 11กระดักลูกไปผู้ใหญ่ไปไม่ทัน11คนนี้ดีจังเลยผ่านไปลูกหลุดมาว่าจังใดเบียดบังกันอยู่ว่าจังไงเอาแล้ววะแม่เฮ้ยมึงถ้ามึงไม่จับแล้วเขาแน่ บอกแล้วนะ ยังไง อาม่าให้ผู้ใหญ่เอกลินผู้ใหญ่เอกลินโยนไปว่ายังไงลูกหลุดไปครับไปถึงของอาวุโส สุพัฒน์ สุพจน์ หลุดไป บล็อกลูกก่อนกับตันน้อง พี่น้องหลุดมาครับยังได้ลูกอยู่ สวยงามมาก เล่นกันสั้นๆ คนข้างนอกเขาไม่รู้ว่าเล่นกันยังไงคนข้างในเห็นแล้วว่าเป็นยังไงลากลูกมา ไปไม่ได้มันติดอาม่า ได้ลูกทุ่ม ลูกทุ่มทุ่มมา โยนมาสั้นๆถอยหลังกลับขึ้นมา อาวุโสทีมชาติ สวยมาสวยงามมาก ยังได้อยู่พยายามจะทำยังไงตีไข่ให้แตก ว่าตีไข่ให้แตกจะได้เสมอกันโอ้แหวกสวยมากแหวกสองแหวกสาม พอแหวกที่สามแล้วมาชนกันเป็นได้ลูกฝาวทำเก่งมากเลยครับทำให้ได้ลูกฝาวฟรีคิกลูกนี้ทำดีๆมีรางวัล เดี๋ยวรับคอมมานโดไป1 ขวด ถ้าทำได้ คอมมานโด ดื่มแล้วสบายใจ เอา
ปึงปังแล้วป่ะ
ดื่มแล้วคอมมานโดปึงปัง ทั้งคืน หลับสบาย เอามาเอามา เอามา นั่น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 นะ มาช่วยกันช่วยกันช่วยกันดีๆทำดีๆมีรางวัลโยนสวยงามมากเลยบอกไหมตั้งไม่ดีครับอาม่าสกัดไว้ผู้ใหญ่องค์โยนกลับมาเอกลินไม่ทันไปยังไง10 11 11 11 11 11โยนลูกไปสวยงามมากมากมีใครไหมมีแล้วจะยิงกันที่ปั๊บ
เป็นยังไงครับ
โอ้โห
เข้าซอง
ถ้าข่าวสองแล้วข่าวตัก โอ้ยใจจะขาด
อาม่าช็อกเกอร์ ได้บอลครับใส่ชุดสีแดง่
พี ต้องขยับไปนู้นหน่อย นั่นแหละ ถ้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมัน
ครับพี่น้องไม่ได้
สั่งไว้
คอมมานโดได้บอลครับให้ไปตรงกลางแตะให้เพื่อนเพื่อนส่งต่อไปข้างหน้า เพื่อนทำไมมองแล้วผ่านมาครับลูกนี้โอ้โหมันเลยไปหมดครับ
เฮ้ย โอ้โหอย่านะประตู
ยังได้บอลอยู่ครับ
ทำไม่ดี ประตูทำให้ดีประตูทำไม่ดีถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวเสียของเลยเดี๋ยวแท้เดี๋ยวได้เสมอกันบุกลูกนี่บุกนักบุกแน่นบุกจะเอา บุกให้ได้
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทีมคอมมานโดครับของพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับ แล้วก็คณะจัด ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ
กฤษดา เดี๋ยว
โอ้โหลูกนี้ครับสกัด้ได้ไหมอ้าวลูกนี้
โอ ยังไง
เป็นลูกโทษครับ เอามาดูครับว่าวันนี้ อาม่าจะเสียประตูไหมครับ
มันยังไง มันยังไงกันหนอครับ ลูกนี่ประตู ต้องทำงานหนักแล้วนะ ประตู ตัวแทนเอกลินมาหมุน ประตู หายใจลึกๆ
ดูครับดูครับลูกนี้
หาย ใจลึกๆหายใจลึกๆโอ้ย
ดู ยังไงโอ้ ยทะลุเลยครับ
ครับ เสมอการปิดท้ายเลยลูกนี่โอ้ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ เก่งมากแล้วอยากดูคนที่ได้ลูก ฝาวหน้าประตูโอ้โห
ครับก็ เลขที่4นี่ก็เสมอกัน1 ประตูต่อ 1นะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณ สนามอาม่าซ็อกเกอร์ขอบคุณพี่ชัชวานบ้านไร่ชัชวานเจริญลมนะครับขอบคุณลุงเชษฐ์นะครับ บ้านสวนสบายใจแล้วก็ สนามอาม่าซ็อกเกอร์ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มคอนมาโดด้วยนะครับ
คอมมานโด
วันนี้มีมาแจกทุกท่านนะครับท่านใดยังไม่ได้บอกนะครับ
ผู้ใหญ่
หมดแล้วครับ
ยังดี อาวุโส ได้ลูกอยู่ โยนยาวข้ามฟากไป เล่นกันสั้นๆเล่นสบายใจเพราะเสมอกันแล้ว เล่นแบบพี่แบบน้องพี่น้องได้ลูกไหมพี่น้องไม่ทัน อาวุโสได้ลูกโยนมา ตั้งลูกไปดีเอาอีกแล้วโอ้โห ถูกปัด สกัดออกด้านหลังตั้งลูกเตะ ที่ประตูกันไหม ที่96ที่96ที่96โฆษกฉันชื่อไงละ โฆษกฉันชื่อไงละ
ไปไหนแล้วนู่นเหรอ
ไก่วอร์มไว้หน่อยพี่ไก่ เล่นลี่
บิลลี่ยังวอร์มอยู่ ยังไม่ได้หลงเลยอ่ะ โอ้ยหมอแท้ๆลูกรถไปเอกลินปาดไปให้กับผู้ใหญ่ว่าไงเย็ดบังอยู่มีใครไหมมีใครไหมไม่มีใครต้องกลับหลังมาให้เอกลินได้ลูกไหมเอก ลินผ่านมามันไม่มีใครคอยเพื่อนอยู่เพื่อนไปไหนโยนให้ใครผู้ใหญ่องค์ว่ายังไงเด่นกันสันให้กับเบอร์เก่าพี่แป๊ะทำท่าโยนไปมีใครไหมลำนา ลำนา เธอได้แท้
จำได้ว่าที่เขาไปเล่นด้วยนะ ที่ไปเล่นนู่นวิ่งหลุดวิ่งหลุด อย่านะคือว่า แกไม่แม่นเท่านั้นแหละ
ไหนเป็นไรเอาไม้อีกทีสิ ครับบอกแล้วอย่ามีแม่ครูเอาใหม่อีกทีสิ1เป็น1บวกเป็นเท่าไหร่คะนักเรียน1บวก1เป็น2 2บวก2เป็นเท่าไหร่นักเรียน2บวก2เป็น4นะกลับไปบ้านไปนอนอยู่กับผัวละเมอเอาใหม่อีกทีสิ มงตั้งไว้ดีสวยงามมากปาดมาให้เอกลินส่งกันสั้นๆโยนยาวมาแต่ก็ไปไม่ได้ไปติดอาวุโสว่าไงอาวุโสลากลูกไปทำท่าจะยิงไม่ได้เป็นยังไงกันนอยังไม่ได้ยิงพ่อมันยังอยู่ไกลประตูลากลูกไปลากลูกไปแต่น้องว่ายังไงพี่น้องพี่น้องพี่น้อง เอาสวยงามมากกว่าจังได้โอ้โหลูกนี่11หลอกจนหัวมุ่นเลยทำยังไงดีมาอีกแล้วไปอีกแล้วมาอีกแล้วไปอีกแล้วกระดัดไว้โอ้โห ได้ผลได้ผลฉันไม่ได้เชียร์ใครนะครับแต่อาม่าเป็นของฉันว่าจะไงกันดีจะทรงหรือไม่ทรงทรงยาวไป ทรงยาวไปถูกสกัดไฟดีแล้วรอรับน้ำตกรอรับน้ำตกรอรับน้ำตกมึงลงไปกูไม่ว่ามึงกูจะเอาลูกให้ได้เอาลากไปลากไป ไอ้ลากเฮ้ยอันตรายอีกแล้วเนอะมันไปอีกแล้วนะผักพวกญาติพี่น้องช่วยด้วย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 เอกลิน ผ่านไป ชาชาชาไม่ได้แล้วมันกำลังมันถ้าชาชาเดียวเสียของ มันจะให้ชาชาทำไมล่ะเอาว่าจังใด โอ้แดดลมหลมตกลมเย็นเย็นหน้า หนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้าน อุ้ยใจจะขาดเอา ถูกสกัด2-1ลูกหลุดไป นะ มันมีการหมดเวลาพอเสมอกันแล้วก็ต้องหมดเวลา
เดี๋ยวเปลี่ยนตัว
ครับเป็นตัวครับขอเป็นตัวเดียวก็นะให้ลูกตายก่อนทำไมต้องให้ลูกตายว่ายังไงลำนา ลำหน้าเอ้ยเอาขอเป็นตัวครับ แต่ช่าง ที่หนึ่ง เขาให้อภัยแล้ว อ่ะโอ้โหสีดาน ที่สองลงไป โอ้โหนี่ได้มับเลย
อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ
เอามณฑลลงไปครับ มณฑลลงไป นักเตะจากจังหวัดสกลนคร มับเลย แกไม่ได้อ้วนแต่แกมับ แกมับ เอา ยังดูดีกันอยู่ยังเสมอกันอยู่จะตีกันได้อีกหรือไม่ทำคะแนนได้หรือไม่อาวุโส มณฑลสกลนคร รับลูกไว้ ดีมากเลยโอ้ยแต่ว่า สวัสดีครับสวัสดีจ้าขอบคุณครับขอบคุณจ้า ส่งหลายไปให้ฉันด้วยนะ ดีมาก <laughs> หวายตัวเองไม่ค่อยจะมีต้องไปอาศัยแพทย์ตำบล ของ เฮ้ยยังไงอะไรกันสั้นๆถูกสกัดไปได้ไหมยังได้ลูกอยู่ยังได้ลูกอยู่ไปไม่ได้แม่เฮ้ย หลอกสกลใด ที่เอกลิน ว่าไงหนึ่งหนึ่งโยนไปว่ายังไงยังได้โอ้โหลูกนี่มันปรินปิ้น ลูกมันหันลูกมันกระชอกลูกมันกระชอกออกไม่ได้บล็อกลูกไปไปไหนไปไหม ไปไหม เอาหรือไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาเอาก็ได้ ดีเอา ไปอีกแล้ววะ บุกหน้าดูเลยนะอาวุโสอาวุโสว่าไงโยนไหมโยนไม่ได้มันติดอามาอามา อามา อามาพี่น้อง ได้ลูกแล้ว มา
เนี่ยพี่มายืนรวมกันนี่เดี๋ยวขอบคุณเดี๋ยวเสื้อไปมอบพี่ที่บ้านเลย
ยาวไหม ยาวมา อามา อามา ยังได้ลูกอยู่ยังไงพี่หนึ่ง ยังอยู่เอกลินคอยรับน้ำตก เอกลินลากูไปตรงให้กลางกลางป๊อกกองนาเฮ้ยหันอยู่ตรงนั้นแหละปอโซโยนยาวไปยังได้ลูกอยู่ยังได้ลูกยังได้ลูกอยู่ยังไงยังไงลากลูกมา พี่น้องว่าขาไปไหมขาไปไม่ได้เองเยอะเกิน ยังดูดี ยังอยู่ดี เล่นกันทนเหนื่อยมันเหนื่อยซะแล้วสีเวอร์ชันแล้วว่าแต่ลูกอยู่15 15ลากลูกกลับมาให้เอกลินเอกลินไม่ใช่เอกลิน พี่หนึ่ง
เดินหาเลยเดินหาเลย
สั้นๆเอกลินได้ลูกโอ้ยเอา หา ได้ฟาว
นี่มาเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวพี่เปลี่ยนตัว ไปข้างเส้นดิ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนี่มาเนี่ยคอยข้างเส้นจะเปิดให้
อาวุโสใครที่ยังไม่ได้ ลงสนามลงสกอนนะครับอย่าหมดเวลานะ
ขาไม่หายหรอกทำมันกิ้งลงมา
ใครที่โอ้โห บรรยากาศ ของสนามอามาตอนนี้แดดลมหลมตกสวยงามมากๆดูภูเขาเพชรบุรีสิครับเห็นไหมทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยอามาทั้งตรงนี้ให้คนได้เห็นได้คนได้รู้กันครับ สนามอามาเขาพี่วนาสวยงามมากเลยนะ
พี่สาย ประกาศเรียกตู่มาหน่อย
พี่ตู่พี่ตู่ช่างภาพ
ช่างภาพ ขอบคุณครับ
ครับ คนกรุงเทพก็พูดพอกับเทพๆนะนะขนาดเราเรียกเฉยๆแล้วขอบคุณครับว่า ดีจังเลยเดี๋ยวไปยุ่งเทพแต่เขามั่งจะได้พูดพอๆว่าไงอาม่าอาม่าลากูนะจะไปหรือไม่ไป โยนไปสวยงามมากแต่ถูกสกัดไปก่อนของอาวุโสทีมชาติอาวุโสลากลูกไปยังได้ลูกอยู่อาวุโส ครับ ถอยมา โยนมา11สวยปักลูกไปแต่ถูกสกัดไว้ว่าจังใดมณฑลสกลนครมณฑลสกลนครเล่นลูกดีมากส่งลูกกันเบียดบังกันอยู่ได้ลูกอีกครั้งหนึ่งของ ทีมชาติ ยังได้ลูกอยู่แล้วก็โยนมาลูกลุกไปมณฑลมณฑลมณฑลมองง่ายมณฑลมองง่ายมณฑลทำท่าจะหล่นครับ ทำท่าจะหล่นลูกไหลมาสาดลูกมาแต่ผู้ใหญ่โอผู้ใหญ่โอปิดมาให้ยังต่อยังมา พี่ไก่พี่ไก่หลุดไปพี่ไก่หลุดไปสวยงามมากหลากลูกมาแต่ไม่ได้ติดของทีมชาติ ทีมชาติได้ลูกอีกครั้งหนึ่งทีมชาติ สาดไปทั้งพี่ฟ้า ยังได้ลูกพี่น้อง ยังเงียบอยู่ ลูกหลุดไปลูกหลุดไป สาดกลับมาบล็อกไว้ดีมากพี่น้องได้ลูกพี่น้องลากลูกมาแต่ไม่มีใครยังได้อยู่ครับของอาม่าอาม่าถูกสกัดไปตาม14เล่นก็อยู่ตรงนั้นตอนนี้ ของลูก ของ ของ จะโยนไม่ให้หลอกอีลูกนี่สวยมากปินมา ถอยมาหามณฑลค่อยๆเคลียร์ไปเท้ายิงสักทีสิมันจะเป็นยังไงของมันนะ เฮ้ยเอาผ่านมาพี่ไก่ ได้ลูก ยังไง ดีมาก ตุ้ย พี่ไก่ จะไปได้ไหมไปไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ให้พี่ตุ้ยพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยให้พี่ไก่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 ไม่มีใครอยู่ข้างหน้าพี่ไก่บอกว่าไม่เป็นไรให้ประหลัดลากลูกไปลากลูกมาลากลูกไปพี่ไก่โอ้โหลูกนี่เห็นท่าไม่ดีครับ ต้องสกัดออกไปก่อนครับลูกนี้อันตรายถ้าหากว่ากำลังเสมอเสมอก็อยู่ดีๆถ้าเกิด พลำเพียงพลำกันไปเสียได้ จ้า พี่ไก่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ว่าใครโอ้โหพี่ไก่บีบสองคนเลยพี่ไก่บีบสองตัวเลยครับได้เปล่า อาวุโส ถอยไป ลากมาข้ามฟากไป เซนเตอร์ หลุดไป เล่นกันสั้นๆ บล็อกลูกไป ถ่ายกลับคืนหลัง ด้านหน้าไม่มีใครยังเล่นด้านหลังอยู่ อาวุโส อาวุโส กลับไปหมุนทนไม่ได้ อามาส่งสวยให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ลากลูกไหมจะไปได้ไหมได้แล้วได้แล้วจะทำได้ไหมมีใครข้างหน้ามั้งไหมหาตัวหาตนไม่มีไม่มีใครไม่มีคนตัวตนไม่มีต้องคืนหลังมาพี่ไก่พี่ไก่ว่าไงพี่ไก่ลงโยนยาไปที่ว่าจะเป็นยังไงมาโอ้โหถ้าเหลือไปสักหน่อยละมึงเรียบร้อย ดี ทำดีแล้วจ้า เอา หลุดไป ทีมชาติกำลังดีมีกำลัง คอมมานโด คอมมานโดเครื่องดื่มลำนา ลำนา
ได้ไหมบรรยากาศสนามผม
โอ้โห
เดี๋ยวผมปิกนิกกันข้างบนนี้เลยกับเด็กๆครับ
พี่ชัชวาน ด้านหน้ามันสวยเย็นวันนี้แต่ดูตอนนี้นะโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากเลย
เห็นไหม เดี๋ยวรอไฟก่อนจัดกลางคืนเลย
ทีนี้เอากลางคืนมั่งกลางวันเล่นแต่ว่าเล่นกลางวันผมมันงอกนะ จำไว้นะเล่นกลางวันผมงอก ถ้าเล่น ดีเอกลินโดนยาไปไม่ใช่โบแมน ลากลงมาเฮ้ยได้ไหมเป็นไงตรงข้ามมาสวยงามมากเลยเบอร์3เบอร์9แปะเฮ้ยสวยลุดโอ้โห แม่เฮ้ยพี่ตุ้ยนานๆจะสักทีลุดไปชิบ นี่แหละครับเพราะว่าบอลกระชับมิตร พี่น้องพรรคพวกเพื่อนฝูงว่าไงญาติมา พี่มณฑล สกลนคร เอาเป็นยังไง นานๆได้ทิ้ง มา พี่สะโอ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 พี่โซดานสุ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 ดานว่าไงว่าไงโยนไหมสวยงามมากโยนยาวไป ทันไหมไม่ทันเบรกกลับมา อามาอามาไปไงอามาอามาอามาหาพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งสวยงามมากพี่หนึ่ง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 ลูกหลุดแล้วพี่หนึ่งพี่หนึ่งลูกหลุดไปลูกสองไม่ได้ถูกสกัดออกข้างขอโทษแล้วพี่หนึ่ง แม่เหมาะแท้ๆมีน้ำใจกีฬา เพราะว่าคนไทย สยามเมืองยิ้มยิ้มสวยเวลาไหววายงามเบญจาวายฝ่าจังได้พี่ไก่ พี่ไก่พี่ไก่ถอยไป ฝ่าจังได้โอ้โหขอโทษลูกยิงกระชอกไปถูกแกมท่าน ลูกไม่ออก อ้าวจังลากลูกอยู่จังได้ลูกอยู่กระชอกมาจังได้ลูกอีกทีปนเปลี่ยนปนเปลี่ยนเขาว่าเห็นเปล่า มองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งแต่ว่าเห็นบอลได้ที่ได้เห็นบอลนั่นมาเปล่ามาถูกตรงไหนมัน เอา อีลูกนี่ ลูกฝีคิกลูกโยนทำดีๆมีรางวัลครับ บุญลือ โฮ อิว หลับใด ต่างคนก็ต่างหมดแรงอายุกันมากันแล้วว่าไปก็จะไหวไม่ชิบแล้วว่า หมดแรงคอยลูกหมาตกหาตัวเอง คอยลูกตกหาตัวเอง จังใด ลากไปสวยงาม สวยงามมากๆอุ้ยประตู ประตูมันดำหรือว่ามันมองไม่ค่อยจะเห็น ประตูอาม่า มองจะเห็นไม่เลยว่า รู้เรื่อง เอาสวยว่าจังไดพี่ไก่ พี่ไก่พี่ไก่พี่ไก่ไปไหม ไปแล้วโอ้โหลูกนี้ทำบล็อกสวยมากเลยแต่ว่าติด อาวุโสอาวุโสลากลูกไปทางปีกฟ้าตัวเองแล้วก็ทำท่าจะโยนโยนไหมโยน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 โอ้โหลำนาฉันเห็น มันได้ลำนามันหรอกแต่ว่าขอยืดอยู่ตรงนั้นพอดีพอดีเลย
เดี๋ยวถ่ายรูปไปสวย หิวข้าวด้วยเรื่องไปเนี่ยเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ครับทุกคนนะครับ ถ้าจบครึ่งนี้ต้องไปกินข้าวกันนะครับ พี่วิชัดชวานบอกหิวข้าวว่ะจะยินเอา
บอกหิวข้าวบอกเลิก
มาเสมอกันแล้วนะครับ ครับ สวยบอกลูกไปดี หมดเวลาตบมืออีกสักครั้งเลยครับตบมือกันอีกสักครั้งหนึ่งวันนี้เมื่อสักครู่นี้ตบมือให้กับทุกคนทุกท่านแต่ตอนนี้ตบมือให้พี่ชัชวานเขาครับวันเกิดของเขาผู้ดีจังเลยครับพรุ่งนี้
แล้วลูกสไลด์มาก็ไม่
ยังมีอีกครับตอนเช้า ของอาวุโสครับ